คุณกำลังรับชมไทยบันเทิงครับ เคียงข้างซากไททานิก สรุปทุกรายละเอียดโศกนาฏกรรมยานดำน้ำไททัน สรุปทุกรายละเอียดสำคัญของโศกนาฏกรรมเรือดำน้ำไททัน เจอที่ไหนเกิดอะไรขึ้นและย้อนไทม์ไลน์ทั้งหมด เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการสูญหายของยานดำน้ำไททันหรือเรือดำน้ำไททันจบลงที่โศกนาฏกรรม เมื่อหน่วยยามฝั่งสหรัฐออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าผู้ที่อยู่บนยานไททันทั้งห้าคนเสียชีวิตแล้ว และพบซากชิ้นส่วนยานไททัน ซึ่งคาดว่าเกิดการระเบิดเนื่องจากแรงดันน้ำมหาศาลใต้มหาสมุทร สรุปทุกรายละเอียดสำคัญของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นที่จดจำไม่แพ้ไททานิก เป้าหมายการสำรวจที่นำมาสู่ข่าวเศร้าที่ทั่วโลกต่างร่วมอาลัย มาดูเรื่องของสาเหตุการระเบิด พลเรือตรีจอห์นเมาเกอร์ผู้บัญชาการหน่วยยามฝั่งที่หนึ่งของสหรัฐ เปิดเผยว่ายานบังคับระยะไกลหรือ อาร์ โอ วี ของทีมค้นหาได้ค้นพบชิ้นส่วนกรวยส่วนท้ายของยาน และซากอื่นๆรวมทั้งหมด ห้า ชิ้นหลักๆ อยู่ห่างจากซากเรือไททานิกประมาณ สี่ร้อยแปดสิบแปด เมตร นี่เป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าให้อภัยอย่างเหลือเชื่อบนพื้นทะเล และเศษซากต่างๆนั้นบ่งชี้ว่าเกิดการระเบิดหรือ implosion ของเรืออย่างรุนแรง เมาเกอร์กล่าว ด้านพรแฮงกิน ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเก็บกู้และวิศวกรรมมหาสมุทรของกองทัพเรือสหรัฐเสริมว่าเศษซากดังกล่าวบ่งชี้ถึงการสูญเสียความดันภายในตัวยาน และนำไปสู่การระเบิดที่รุนแรง ทั้งนี้จะสังเกตจากคำพูดของเมาเกอร์และแฮงกินได้ว่าการระเบิดในที่นี้ไม่ใช่การระเบิดแบบ explosion แต่เป็นการระเบิดแบบ implosion การระเบิดแบบ explosion นั้นจะเป็นการระเบิดที่เราคุ้นเคย คือจากภายในสู่ภายนอก แรงระเบิดจะแผ่ออกมาจากวัตถุ ส่วนการระเบิดแบบ implosion จะทำให้วัตถุยุบตัวเข้าหาตัวมันเอง เกิดจากแรงภายนอกที่ทำให้โครงสร้างหรือวัตถุยุบตัว อย่างไรก็ดีการระเบิดแบบ implosion สามารถทำให้ชิ้นส่วนของวัตถุที่ระเบิดกระจายออกไปด้านนอกได้เช่นกัน เนื่องจากชิ้นส่วนที่เล็กกว่ามักจะกระเด็นออกไป หรือถูกดีดออกเมื่อชิ้นส่วนอื่นๆพังทลาย จึงเป็นที่มาที่มีการพบชิ้นส่วนยานไททันกระจัดกระจายออกมา แม้จะเป็นการระเบิดแบบ implosion สาเหตุสำคัญที่ทำให้ยานดำน้ำไททันถูกบดขยี้ด้วยการระเบิด implosion ก็คือเรื่องของแรงดันที่มีมหาศาลใต้ทะเลลึก ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าที่ระดับผิวน้ำทะเล แรงดันจะอยู่ที่ราว สิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แต่ที่น่าตกใจก็คือระดับแรงดันน้ำที่ระดับความลึกซึ่งซากไททานิกจมอยู่นั้นสูงถึง หกพัน พี เอส ไอ หรือก็คือแรงดันรุนแรงกว่าผิวน้ำมากกว่า สี่ร้อย เท่า นั่นแปลว่าหากเรือดำน้ำหรือยานดำน้ำใดๆเกิดข้อบกพร่อง ไม่สามารถต้านทานแรงดันมหาศาลใต้น้ำได้ เรือดำน้ำจะยุบตัวในเสี้ยววินาที ถูกบดอัดด้วยแรงดันน้ำมหาศาล ความตายเกิดขึ้นแทบจะในทันทีสำหรับผู้ที่อยู่ในเรือ การระเบิดเกิดขึ้นเมื่อใด ทีมค้นหายังไม่สามารถตั้งข้อสรุปได้ว่าเหตุการณ์ระเบิดของยานดำน้ำไททันเกิดขึ้นเมื่อใด แต่เมาเกอร์ระบุว่าทุ่นโซน่าที่ส่งลงไปใต้น้ำเพื่อตรวจจับสัญญาณความเคลื่อนไหวต่างๆ ตรวจไม่พบสัญญาณของเหตุการณ์ภัยพิบัติใดๆ ในช่วงเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังเริ่มปฏิบัติการ ขณะที่อุปกรณ์ช่วยฟังเสียงที่ติดตั้งไว้ระหว่างการค้นหา ก็ไม่สามารถบันทึกสัญญาณของการระเบิดไว้ได้แต่อย่างใด นั่นหมายความว่าการระเบิดอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่ปฏิบัติการค้นหาจะเริ่มต้นขึ้น หรือก็คือระเบิดตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน ที่ยานไททันเริ่มดำน้ำลงไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจว่ากองทัพเรือสหรัฐได้ตรวจพบสัญญาณอะคูสติกที่สอดคล้องกับการระเบิดเมื่อวันอาทิตย์ และส่งข้อมูลนั้นไปยังผู้บัญชาการที่เป็นผู้นำการค้นหา แต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นสัญญาณจากการระเบิดของไททันจริงหรือไม่ ส่วนกรณีที่มีการรายงานพบเสียงใต้น้ำช่วงวันอังคารถึงพุธ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งทำให้ทีมค้นหาจำกัดวงการค้นหานั้น ณ ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะตำแหน่งเสียงกระแทกที่ตรวจจับได้โดยโซน่ากับตำแหน่งที่พบเศษซากยานไททันนั้นไม่ตรงกัน ดูเหมือนจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ ระหว่างเสียงที่จับได้กับตำแหน่งยานไททันที่พบบนพื้นทะเล เมาเกอร์กล่าวสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เมาเกอร์บอกว่ายานควบคุมระยะไกลจะยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุและรวบรวมข้อมูลต่อไป และจะต้องใช้เวลาในการกำหนดไทม์ไลน์เฉพาะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไททัน ซึ่งซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมีการสอบสวนก็คือช่วงเวลาที่หน่วยยามฝั่งได้รับแจ้งว่ายานไททันสูญหายไปนั้น ทิ้งช่วงนานเกินไป นับตั้งแต่ที่ขาดการติดต่อโดยมีข้อมูลว่าไททันเริ่มดำน้ำลงในช่วงเวลา หกถึงเจ็ด โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่น หรือ สิบแปดถึงสิบเก้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย จากนั้น หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อมา เรือแม่ที่รออยู่บนผิวน้ำขาดการติดต่อกับไททัน กระทั่งในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบ นาที หรือตีสี่สี่สิบ นาทีของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทย หน่วยยามฝั่งสหรัฐจึงจะได้รับแจ้งเหตุยืนยันเรือดำน้ำไททันสูญหาย ซึ่งเรื่องนี้คาดว่าจะต้องมีการสอบสวนหาความชัดเจน ขณะที่ในส่วนของการเก็บกู้ซากและศพของผู้เสียชีวิตทั้ง ห้า คนนั้น เจ้าหน้าที่กล่าวว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะสามารถลงไปเก็บกู้ได้หรือไม่ เราจะทำงานต่อไปและค้นหาพื้นที่ต่อไป แต่ผมยังไม่มีคำตอบสำหรับประเด็นนี้ในตอนนี้ เมาเกอร์กล่าว สำหรับผู้โดยสารทั้ง ห้า คนที่เสียชีวิตในยานดำน้ำไททัน ประกอบด้วย ฮามิช ฮาร์ดิง นักธุรกิจและนักสำรวจชาวอังกฤษวัย ห้าสิบแปด ปี ชาซาดา ดาวูด นักธุรกิจชาวอังกฤษวัย สี่สิบแปด ปี สุเลมาน ดาวูด ลูกชายของชาซาดาวัย สิบเก้า ปี พอนอองรี นาโจเลส นักสำรวจชาวฝรั่งเศสวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ฉายามิสเตอร์ไททานิก สต็อกตัน รัช ผู้บริหารของโอเชียนเกตวัย หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งทำหน้าที่เป็นพลขับของยานไททัน อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นก็คือ เรื่องของการฟ้องร้องต่อบริษัท โอเชียนเกต เอ็กซ์เพดิชั่น ผู้พัฒนายานไททัน ว่ากระทำการโดยประมาทหรือละเมิดมาตรฐานความปลอดภัยหรือไม่ แม้ผู้โดยสารจะมีการลงนามในสัญญาไม่เอาความ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ตามแมทธิว ดี เชฟเฟอร์ ทนายความและผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการเดินเรือกล่าวว่า สัญญาไม่เอาความไม่ได้มีผลผูกมัดเสมอไป และไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้พิพากษาจะปฏิเสธสัญญาดังกล่าว หากมีหลักฐานว่ามีความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรืออันตรายบางประการที่ไม่ได้เปิดเผยอย่างครบถ้วน หากมีบางแง่มุมของการออกแบบหรือการสร้างเรือลำนี้ ซึ่งถูกปิดบังไม่ให้ผู้โดยสารทราบ หรือมีการใช้งานโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แม้จะมีข้อมูลว่ามันไม่เหมาะสำหรับการดำน้ำนี้ นั่นจะเป็นการขัดต่อความถูกต้องของสัญญาไม่เอาความ เชฟเฟอร์กล่าว ระดับของความประมาทเลินเล่อที่อาจเกิดขึ้นและผลกระทบที่อาจส่งผลต่อการบังคับใช้สัญญาไม่เอาความ จะขึ้นอยู่กับผลของการสอบสวน หาสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ก่อนหน้านี้มีรายงานที่แสดงให้เห็นว่ามีคนเคยเตือนโอเชียนเกตเกี่ยวกับปัญหาด้านความปลอดภัยร้ายแรงของไททัน เดวิด ล็อกริช อดีตผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการทางทะเลของโอเชียนเกต กล่าวในคดีความในปี สองพันสิบแปด ว่าการทดสอบและการรับรองความปลอดภัยของบริษัทยังไม่เพียงพอ และจะทำให้ผู้โดยสารได้รับอันตรายร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นในเรือดำน้ำ เรามาย้อนไทม์ไลน์เหตุการณ์ทั้งหมด โอเชียนเกต เอ็กซ์เพดิชั่น ให้บริการผู้นำโดยสารไปยังซากเรือไททานิกที่ก้นมหาสมุทรด้วยราคาเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว แปดจุดเจ็ด ล้านบาทต่อหัว การเดินทางจะใช้เวลา แปด วัน โดยเรือวิจัยโพลาร์พรินซ์จะขนเรือดำน้ำไททันไปยังกลางมหาสมุทร เริ่มต้นจากเมืองเซนต์จอห์น รัฐนิวฟันแลนด์ แคนาดา เดินทางระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตรไปยังซากเรือจากนั้นโพลาร์พรินซ์จะปล่อยไททันลงสู่ก้นมหาสมุทร คาดว่าจะใช้เวลาดำลงไปและกลับขึ้นมารวมทั้งสิ้นประมาณ แปด ชั่วโมง วันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ทริปที่เกิดเหตุออกเดินทางจากนิวฟันแลนด์สู่มหาสมุทรแอตแลนติก วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เรือโพลาร์พรินซ์เดินทางมาถึงจุดปล่อยตัวเรือดำน้ำไททัน โดยหน่วยยามฝั่งสหรัฐให้ข้อมูลว่าไททันเริ่มดำน้ำในช่วงเวลา หกถึงเจ็ด โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่น หรือ หก โมงเย็นถึง หนึ่ง ทุ่มตามเวลาประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อมาเรือโพลาร์พรินซ์ขาดการติดต่อกับไททัน สิบสี่นาฬิกาหรือตีสองของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทย เรือดำน้ำไททันไม่ลอยกลับขึ้นสู่ผิวน้ำตามกำหนดการ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีหรือตีสี่สี่สิบนาทีของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทย หน่วยยามฝั่งสหรัฐได้รับแจ้งเหตุยืนยัน เรือดำน้ำไททันสูญหาย วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ทางการสหรัฐและแคนาดาเริ่มปฏิบัติการค้นหาโดยใช้เครื่องบิน เรือและทุ่นโซน่า วันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน ถึงวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน มีรายงานว่าทีมค้นหาตรวจพบเสียงใต้น้ำ เปลี่ยนทิศทางยานควบคุมระยะไกล อาร์ โอ วี ที่ปฏิบัติการค้นหาใต้ทะเล ไปยังบริเวณที่ดูเหมือนจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงแทน แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณที่จับต้องได้ของเรือที่หายไป วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ตามการคาดการณ์ที่ว่าในเรือดำน้ำไททันมีออกซิเจนเพียงพอราว สี่ วัน ทำให้ประเมินว่าในเวลา ห้านาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม หรือ สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ออกซิเจนในเรือจะหมดลง สิบห้านาฬิกาหรือตีสองของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทย หน่วยยามฝั่งแถลงยืนยันการเสียชีวิตของผู้โดยสารบนยานไททันทั้ง ห้า คน ทั้งหมดคือการสรุปรายละเอียดโศกนาฏกรรมยานไททันครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม ครับ